ยินดีกับสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับกำลังจะไปคุมทีมในลีกซาอุนะฮะ ชื่อทีมอัลอิตติฟาคครับ ซึ่งสโมสรเนาะ บอกว่าสัญญาของเจอร์ราร์ดคุมทีมถึงปี สองพันยี่สิบห้า คุม สอง ปีนะครับ ซึ่งค่าเหนื่อยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเท่าไหร่แต่เขาก็ลือกันว่าประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี เฮ้ยมากกว่าเจอร์เกนคล็อปด้วยนะครับว่าคล็อปนี่ได้ค่าเหนื่อยราวๆ สิบหก ล้านปอนด์ต่อปีอะนะ ส่วนสาเหตุที่ อัลอิตติฟาคเลือกสตีเวนเจอร์ราร์ดก็เพราะว่าเอ๊ะประธานสโมสรเนี่ยเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับอ่าประธานสโมสรเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ ซึ่งเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงเลย แล้วก็ชื่นชอบสตีเวนเจอร์ราร์ดเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทั้งการแต่งกายหรือต่อหน้าสาธารณชนก็ตามนะครับ อย่างไรก็ขอให้เฮียเจอโชคดีนะครับ